สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็น Warhammer Age of Sigmar Faction Focus Flesh Eater Courts นะครับเหล่าพิธีผู้ทรงเกียรติของเรา ทัพนี้ของมาครบแล้วอุชลันมาแล้ว พวกเออ Priest ก็มาแล้ว แปลว่าถ้าเกิดใครจะเล่นเนี่ย ก็ของที่ออกมาตอนปลาย Edition ที่แล้วเนี่ย มีครบนะฮะ แล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างทัพนี้ หลักๆครับจะเป็นเรื่องของ Battle Trait ครับผมเรื่องของ Noble Deed มันคืออะไร มันบอกว่าเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับฮีโร่ของเราทุกตัวเนี่ยจะมีศูนย์ Noble Deed อยู่ และเก็บได้สูงสุดไม่เกินหก Noble Deed ก็คือเหมือนกับแต้มชนชั้นสูงครับ เริ่มมามีศูนย์เก็บสูงสุดได้หก โดยที่ว่า each time ฮีโร่ของเราเนี่ยทำการ fight ถ้าเกิด fight เสร็จแล้วทำ damage ใส่ศัตรูได้เท่าไหร่ ได้ Noble Deed เท่านั้นครับ เช่นคุณตีปุ๊บทำได้สาม damage เอาไปสาม Noble Deed นะผม แต่ว่าถ้าเกิดสัตว์ขี่กัดเนี่ยไม่ได้นะฮะ เช่นคุณเอา เออ Ghoul King ขี่แวะขี่ไอพวก Zombie Dragon ไปกัดเขาเนี่ยไม่ได้ครับผม นับเฉพาะตัวที่เป็นตัวฮีโร่เท่านั้นทำได้กี่ damage เอาแต้ม Noble Deed ไปเท่านั้นครับผม รวมถึง ถ้าเป็นพวก priest ครับทำการ prayer ก็คือทำการสวดภาวนาเนี่ยสำเร็จได้หนึ่ง Noble Deed หรือถ้าเป็น wizard ทำการไล่เวทแล้ว ไม่โดน unbind ไล่ติด เอาไปหนึ่ง Noble Deed นะผม เก็บแต้มอย่างเงี้ยหนึ่งทำ damage ไล่เวท หรือว่าทำการสวดภาวนาผม อะไรก็ได้ ไอ้ไล่เวทกับสวดภาวนาเนี่ยหนึ่ง Noble Deed แต่ว่าไอ้ทำ damage เนี่ยกี่ damage นับ Noble Deed เท่านั้นครับผม อ่ะ แล้วมีผลยังไง ถ้าเกิดว่า ไอ้เจ้า Flesh Eater Courts เนี่ย รวมถึง Companion ด้วยนะ ตัวอื่นอยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วของฮีโร่ที่มี หก Noble Deed ครับผม บวกหนึ่ง Attack เช่น เทอร์กิส ไอ้มังกร มีป่าวะ นี่ อย่างเช่นไอ้มังกรตัวเนี้ย มันกัดอยู่ที่ สาม ครั้ง ถ้าเกิดมันอยู่ในระยะ สิบสอง นิ้ว ของฮีโร่ที่มี หก Noble Deed มันจะกัดเพิ่มอีกหนึ่งครั้งครับ มันก็ดูไม่ค่อยจะ peak เท่าไหร่นะ แต่อย่าลืม ถ้าเกิดคุณเล่นพวกแบบ Crypt Ghoul เงี้ย สิบตัว เอ้ยเดี๋ยวนะ Crypt Ghoul มัน ยี่สิบ ตัว กัดตัวละสามครั้ง บวกอีกหนึ่งครั้ง ยี่สิบคูณสามเป็น ยี่สิบคูณสี่นะฮะ เพิ่มมหาศาลมาก มันเหมาะกันแจก buff ให้กับพวกที่เป็นตัวเล็กๆเยอะๆหรือตัวใหญ่ก็ได้หนึ่งครั้ง แต่เอาแล้วความคุ้มเนี่ย แจกพวกตัวเล็กๆเยอะๆคุ้มกว่าครับผม ถัดมาครับ Master Guard ต้องเป็น Courtier Hero นะฮะ แล้วต้องมีแต้ม Noble Deed มากกว่าหนึ่งแต้มด้วย เพื่อใช้ความสามารถนี้ตอนช่วง Movement Phase นะทำอะไรได้ ถ้าจ่ายหนึ่ง Noble Deed ชุบโมเดลที่เป็น Serf ก็คือตายไปแล้วอ่ะ พวก Serf อ่ะ ขึ้นมาหนึ่งโมเดล แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายสอง Noble Deed ชุบ Knight ได้หนึ่งโมเดลครับผม โดยที่ว่าต้องอยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วแบบ Wholly Within นะฮะ หลักการคือคุณเก็บ Noble Deed มา ครบหก เราตีโหดขึ้น ถ้าเกิดเพื่อนตายชุบขึ้นมาได้ครับผม อ่ะ แล้วมีอะไรอีก Movement Phase อีกอันหนึ่ง Summon Royal Subject ใช้กับ Abhorrent Hero เท่านั้นนะฮะ อันนี้พวก Courtier เนี่ยชุบ พวกตัวเล็กน้อยแบบ เอ่อ พวก Serf พวก Knight แต่ถ้าเกิดเป็น Summon Royal Subject เนี่ย ต้องมีหก Noble Deed นะผม ชุบ Serf หรือ Knight ทั้ง unit เช่นคุณมี Knight ไอ Crypt Horror ครับ เก้า ตัว คุณสามารถชุบมันขึ้นมาได้ด้วยการจ่ายหก Noble Deed นะผม โดยที่ชุบมาเนี่ย ชุบได้ครึ่งเดียว เช่นมี เก้า ตัว ชุบได้ สี่จุดห้า ตัว เศษปัดขึ้นครับผมแปลว่าคุณชุบได้ ห้า ตัว ถ้าเกิดคุณอยากเล่นในสายนี้เนี่ย Abhorrent เนี่ย คุณต้องเล่นพวกแบบ เอ่อ unit เยอะๆ เพื่อที่ว่าชุบจะได้คุ้มๆครับผม เพราะว่าตัว Knight มันได้สูงสุดที่ เก้า ตัว มันชุบ Knight ได้เนี่ย โคตรดี ก็เลือกครับว่าจะเล่นสายไหน ถ้าเล่นแบบพวกสายพวกตัวเล็กๆ ก็เป็น Master Guard ชุบเล็กชุบน้อยไป ถ้าเกิดว่าเล่นสายพวก Knight ตัวใหญ่ก็ชุบด้วย Summon Royal Subject ไปเลยครับ ได้ ห้า ตัว แล้วก็อีกความสามารถนะผม หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn Royal Blood ครับ เอ่อ Abhorrent ที่เป็น unit ของเราเนี่ย ฟื้นเลือดเลย ดี สาม ทุกตัวนะฮะ โอเค นี่คือ Battle Trait ของ Flesh Eater Court มา อันนี้เซ็งนิดนึงคือตัวของ Battle Formation ครับ เป็น Ghoul Patrol เป็นเรียกว่าสายกูแหละ ไอตัวเนี้ย อ่ะ เมื่อทำการโจมตีครับ Crypt Ghoul ให้เลือกตีที่สองตัวเลย ไอ้สอง unit เลย เช่น คุณมี Crypt Ghoul ยี่สิบตัวสองกอง อืม คุณสามารถสั่งมันตีอ่ะ ได้ทั้งคู่เลย ตัวนี้ตีเสร็จอีกตัวตีเลย เขาไม่ได้ตีสวน โอ้ยโทษทีครับ โอเค แล้วก็มีเงื่อนไขคือว่ามันต้องไม่ติด Strike Last ด้วยนะ คือ อ่ะ สมมติคุณชาร์จไปสองกอง ปุ๊บปุ๊บ สั่งตีครับ เอาสองกองนี้ กองแรกตีก่อน กองสองตีต่อ ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่สามารถตีสวนเราได้ครับผม ทำให้ตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างจะได้เปรียบถ้าเล่นสาย Crypt Ghoul นะ แต่มันก็แบบเป็นตัวที่ต้องรอดูแต้มอ่ะ เพราะ Crypt Guard เก่งกว่า พูดกันตรงๆ แล้วเป็นสายแรกด้วยเนี่ย เหนื่อยเลยครับ ถ้า index มาอย่างนี้ แปลว่าคุณต้องเล่นสาย Crypt Ghoul อ่ะ ก็จะเหนื่อยหน่อยสำหรับคนที่แบบเล่นสายอื่นไปแล้ว เพราะ buff ของไอเนี่ย มันได้เฉพาะพวก Crypt Ghoul เท่านั้นอ่ะ เขียนได้ชัดเลย อ่ะ ถัดมาครับผม เวทกันบ้าง เป็น spell นะฮะ Manifest Insanity ทำอะไรได้ เลือก Flesh Eater Courts Wizard ตัวหนึ่งครับ ทอย สอง ดี หก ออกเกิน เจ็ด ถือว่าไล่ติด ถ้าทำสำเร็จครับ เรียก Corpsman Corpsman Stampede ในออกมาในระยะ เก้า นิ้วของคนไล่ครับผม แล้วอยู่ห่างจากศัตรูเกิน เก้า นิ้วด้วย มันคืออะไรไอ้ Corpsman Stampede เนี่ย มันคือตัวนี้ ไอ rage spell ม้าเนี่ย ไล่มาปุ๊บ ไอ้ม้าตัวนี้วิ่งได้ด้วยนะ move สิบสอง นิ้ว เลือด สิบ save ห้า Banishment เจ็ดครับผม มันเป็น summon แหละ ใช่ไหม เออเออนี่ Manifestation ตรงนี้เป็น summon ทำอะไรได้ เอ่อ this manifestation can pass to model อ่ะ เวลาเดิน เดินทะลุได้ทุกอย่างครับผม ที่ไม่ เออทะลุโมเดลอื่นๆได้หมด แต่ต้องไม่จบ combat ติดกับศัตรูนะ คือเวลาเดินผ่าน combat เขาได้ เช่นเดินฝ่าไปเลย แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าจบในระยะ combat ของศัตรูก็พอ อันนี้สำคัญ แล้วก็จากนั้นครับพอเดินเสร็จปุ๊บ เลือก enemy unit สามตัว สาม unit ที่เราเดินผ่านนะผม ทอยเต๋า ดี สาม ออก สอง บวก โดน damage mortal damage เท่ากับแต้มที่ทอยออกมา เดี๋ยวนะ แล้วมันสามารถตีด้วยนี่หว่าเนี่ย attack สิบ ครั้ง hit ห้า wound สามบวก โอ้โห ก็ตีเข้ายากอยู่แต่ก็เพิ่ม damage นะครับ คือหลักๆเราไล่ไอเราไล่เวทเนี้ย เพื่อเรียกไอ้ม้านี่มา แล้วก็วิ่งผ่านเขา ผ่านเสร็จก็ชาร์จชนเขาอีก ก็ได้อยู่นะอันนี้ ถือว่าไม่เลว unit focus ครับ อุโชรันตัวนี้ อ้าว ติดอะไรเนี่ย อุโชรันครับผม เพิ่งมาได้ไม่กี่เดือนนี่เอง status โหดดีนะฮะ เลือด สิบหก move สิบ save สี่ control ห้า ward ห้าบวก อ่า มี ward เป็น wizard นะผม ไล่ wizard ได้สองครั้ง ทำอะไรได้บ้าง อันแรกครับ Battle Damage ของไอ้ทารอนเนี่ย ถ้าเกิดโดน damage เกิน สิบ ขึ้นไปครับ เหลือ หก ครั้งนะฮะ ตีแรงไหมเหรอสามบวกสามบวก rend หนึ่งก็แรงอยู่เพราะ damage สอง โดนสักสี่ทีก็แปด damage แรงนะฮะอันนี้ แล้วก็ Spectre of Carrion King อันนี้สี่ที to wound ดีครับผม แล้วมี rend สองแล้ว damage แรงมาก อุชรันเวอร์ชันนี้ตีหนักนะฮะ อ่ะ Carrion King ทำอะไรได้บ้าง ถ้ามีหก Noble Deed อันนี้นะ ระยะของ Feeding Frenzy ครับที่บวกหนึ่ง Attack อ่ะ จะเป็น ยี่สิบสี่ นิ้วไม่ใช่ สิบสอง ว้าว คือยืนแจก buff ให้เพื่อน Feeding Frenzy อ่ะอย่างดีเลยอันเนี้ย แล้วก็อันนี้ครับเป็นเวทครับ Hero Phase Glimpse of Delusion ครับผม ไล่เจ็ด จากนั้นครับเวลาไล่เนี่ยให้เลือก โมเดลศัตรูในระยะ สิบแปด นิ้ว แล้วก็เลือกศัตรูอีกหนึ่งตัวครับ ที่ เอ่อ อยู่ใน Combat Range ของกันและกันนะครับ เช่น ผมมีทหารสองกอง อูชลันเนี่ยชี้เลย เฮ้ย เอากองนี้กับกองนี้ ขอให้ติดระยะ combat นะฮะ จากนั้นครับ เลือกอาวุธ melee ของศัตรูหนึ่งอย่าง ไอตัวที่เลือกครับ ตีไอแก๊งที่เราเลือกเป็นเป้า อืม อ่ะสมมติว่าผมเลือกกองนี้ กองต้นไม้เคอร์นอดนี่ ไอตัวนี้นะ มองเห็นไหม ว่าเฮ้ยเนี่ย คุณติดกับไอตัวเอเวอร์ควีนนะ สั่งครับ เคอร์นอดตีเอเวอร์ควีน อันนี้ก็คิด damage ตรงๆนะฮะ ถ้าทำได้ แต่ใช้ Hero Phase อะแล้วตอนนี้คือใช้แต่ melee ด้วยแปลว่า ถ้าฝ่ายตรงข้ามยืนติดๆกันครับไอเนี้ยโหดคือแบบเขาต้องยืนห่างๆถ้ายืนติดปุ๊บในระยะ combat เนี่ย เจอไอ้นี่ไปนี่ตีกันเองนะฮะ แสบอยู่ ยิ่งที่เป็นตัวใหญ่ๆอย่างเช่นแบบ เออตัวใหญ่ มันบังคับไหม ไม่ได้บังคับฮะ อะไรก็ได้ครับผม ฮีโร่ก็ได้ โอเคครับ ท่าต่อไปนะครับ เป็น ชาวเคส Fragment ครับผม เลือกศัตรูสาม unit ครับ ในระยะ combat ของตัวอุชลันให้เป็นเป้าหมายนะฮะ ใช้ได้ turn ละครั้งนะ ช่วง combat phase จากนั้นครับ ทอยเต๋า ถ้าเกิดว่าเต๋าที่ทอยเนี่ย ได้แต้มมากกว่า control แต้ม control ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยฮะ ไอ unit ตัวนั้นติด Strike Last จนจบ turn ครับ โอ้โห ถ้าเป็นตัวเล็กตัวน้อยที่แบบ control ไม่ใช่ห้านะฮะ control สองสามอะไรเงี้ย โดนนี่ก็ไปร้องร้องไห้นะ เป็น rampage ของอุโชรันนี้ จากนั้นครับ Hero Phase ครับผม Epicenter of Delusion เลือกหนึ่งอย่าง เอ่อ มีผลจนถึงเริ่ม turn หน้าของเรานะฮะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ เพิ่มหนึ่ง wound roll เมื่อทำการโจมตีฝั่งตรงข้ามด้วย monster ของฝั่งเรา อ่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อฝั่งเราทำการโจมตี monster ฝั่งตรงข้าม บวกหนึ่ง to wound roll ครับ Royal Hunt จากนั้นครับ อันที่สอง Crusading Army ครับผม Flesh Eater Courts ทั้งหมดครับ run roll กับ charge roll บวกหนึ่งแต้มนะฮะทำให้วิ่งเข้าหาโคตรง่ายขึ้น ไม่จำกัดระยะด้วยนะ มีผลกับทั้งกองทัพเลย แล้วก็อันดับถัดไปครับผม Defender of the Realm เพิ่มหนึ่ง save roll ให้กับ Flesh Eater Courts ทั้งหมด ที่อยู่ในการ Contest Objective ครับ คือยึดจุดอยู่อะก็ save roll บวกหนึ่งครับผม แล้วก็ The Grand Tournament ครับ เพิ่มหนึ่ง add หนึ่ง to hit roll บวกหนึ่ง hit roll นะฮะ เมื่อทำเมื่อฮีโร่ฝั่งเราเนี่ยทำการชาร์จใน turn นี้ อืม ก็คือเลือกใช้เลย ถ้าอยากชาร์จเขาตีเขาก็อันนี้ก็ได้ ถ้าตี monster ฝั่งเขาให้ใช้ Royal Hunt ถ้าเกิดว่าอยากวิ่งให้ถึงเป้าก็ Crusading Army แล้วก็ถ้าเกิดอยากยึดจุดดีๆก็ Defender of the Realm ครับผม ไม่เหมือนกันอะโอเค อันนี้คืออุโชรันนะครับ ดูดีทีเดียว ถัดไปครับ Marrow Score Herald ทำอะไรได้บ้างเอ่ย ตัวนี้เป็นตัว buff นะ เป็น ไม่ใช่ทั้ง Priest ทั้ง ทั้ง Wizard นะครับ ความสามารถโดยตรงเลย turn ละครั้งครับ ช่วง charge phase เลือกความสามารถของ The King Entreaty เมื่อช่วง charge phase ครับผมให้เลือกเลยว่า เลือกศัตรูหนึ่งตัว ที่อยู่ใน combat กับ unit ตัวนี้ให้เป็นเป้าหมายนะครับ จากนั้นทอยลูกเต๋าหนึ่งลูก ออกเกินสามขึ้นไปสามบวก เลือกความสามารถหนึ่งอย่าง เอ่อ Attack the Apostate Flesh Eater Court ที่อยู่ใน combat กับศัตรูครับ ได้รับ Strike First ก็คือตีก่อนแน่ ๆ เลยหนึ่งหนึ่งตัวนะฮะ อันที่สองครับ Welcome the Disciple เอ่อ Target ที่เป็นเป้าหมายครับ ติด Infect Keyword ครับผม จนจบการต่อสู้ เมื่อใดก็ตามที่ทำการขอบเอ้ยทายอ๋อ ทุกครั้งที่ทำการใช้ spell prayer หรือ command ใส่ unit ที่ติด Infect นะฮะ ต้องทอยเต๋าห้าบวก ถ้าเกิด declare command command นั้นไม่มีผลครับผม แล้ว command นั้นถือว่าใช้ไปแล้วด้วย command point ที่ใช้ไปก็เสียคืออย่างนี้ อ่ะ ใช้ท่านี้ใส่ศัตรู Welcome the Disciple ปุ๊บศัตรูติดติดเชื้อ Infect เวลาใช้ command spell หรือ prayer ให้ทอยเต๋าห้าบวก เราเป็นคนทอยนะ ถ้าทอยออกห้าบวกปุ๊บ command นั้นไร้ผลถ้าเกิดใช้กับตัว Infect หรือถ้าเกิดใช้ spell หรือ prayer ครับ ชี้เป้าที่เรา Infect ไว้เนี่ย fail ทันทีครับผม ก็ดูดีนะฮะ แบบเวลาช่วงไหนบวกจริงๆจังก็ควรจะใช้อยู่อันนี้ อีกอันครับ Don't shoot the messenger ครับผม ถ้าอยู่ใน combat แล้วก็อยู่ในระยะ combat range ของ Flesh Eater Courts Infantry ก็คือมีทหารราบอยู่รอบๆเนี่ยแหละ ศัตรูยิงเราไม่ได้ต้องเคลียร์ลูกๆเราก่อนครับ ถือว่าเก่งทีเดียวฮะ หวาดหกบวก ตามสไตล์ Flesh Eater Courts เลย อ่า ถัดไปครับ combo กัน Crypt Guard ครับผม อันนี้เนี่ย ดูอันขวาก่อน Passive Royal Bodyguard ครับ เมื่อ Flesh Eater Courts Hero เนี่ย อยู่ในระยะ Combat Range ของไอตัวเนี้ย unit ตัวนั้นครับฮีโร่นั้นเนี่ยได้หวาดห้าบวก ก็คือไอเนี้ยตายยากขึ้น แต่ระยะมัน combat อ่ะ ก็ต้องยึดต้องปกป้องในตัวเล็กๆนะ อุชลันไม่น่าไหว base มันใหญ่เกินไป แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ Reaction ครับผม เมื่อทำการ fight Armory of Madness ครับ If any damage point inflict by attack made part priority are allocated to any enemy unit ถ้าเกิดมันตีไปแล้วทำ damage ใส่ศัตรูได้ครับศัตรูตัวนั้นเนี่ย ไม่สามารถได้รับ command point สั่ง command ได้จนถึง turn หน้าของเรา ก็คือบีบไปเขาเนี่ย ตัวเนี้ยมันไม่เก่งขึ้นอ่ะ เออ ใช้ท่าแบบเอาเอา defense ไม่ได้ เอาเอา attack ไม่ได้ผมบีบไปเขาเลยว่าเฮ้ยอยากใช้ต้องใช้กับตัวนี้นะ ไม่งั้นติดไอ้นี้ปุ๊บ อดนะ ก็แสบดีนะอันนี้ ถัดไปครับ Royal Zombie Dragon มีไม่เอ่ย Royal Zombie Dragon ก็คือตัวเนี่ย ในรูปเห็นเล็กๆเนี่ย เปิดได้จากกล่อง Start Collection ครับผมทำอะไรได้ อ่า ตีโหดนี่ไม่ว่าอยู่แล้ว มี มียิงไกลด้วย Attack ดี หก ก็แรงอยู่นะ แต่ wound น้อยไปนิดนึง อ่ะ Deployment Phase นะผม เราสามารถเอานี่อยู่นอกสนามได้ แบบเพื่อประกาศว่า เฮ้ย บินเหนือสนามนะ แต่ถือว่า deploy ไปแล้วคือ deploy ครับผม เอาอยู่นอกสนาม จากนั้นครับ ช่วง Movement Phase Deep Strike ลงมาได้ ห่างจากศัตรูเก้านิ้ว อีกท่าครับผม Soaring Terror ถ้าไอ้เจ้า Zombie Dragon เนี่ยทำการชาร์จใน turn นี้ฮะ ให้ทอยเต๋าหนึ่งลูก ถ้าออกสามบวกครับ สามารถเดินอีก สอง ดี หก ได้ก็คือทอย ดี หก อีก สอง ลูก แล้วเมื่อทอยเนี่ยสามารถผ่าน Combat Range ของศัตรูได้ แต่ต้องจบระยะการเดินจากไอความสามารถนี้เนี่ย ใน Combat Range เท่านั้นนะฮะ ต้องติด Combat เท่านั้นแหละ จากนั้นเลือกศัตรูกี่ตัวก็ได้ครับผม ที่ไอตัวนี้บินผ่านทำ damage ดี สาม Mortal Damage ครับ ใส่พวกนั้นทั้งหมดครับผม เช่น ผ่านสอง unit อ่า ทอยแล้วแบบบินผ่านฟู่สอง unit ทอย ดี สาม สองกองโดนไปตัวละ ดี สาม Mortal Damage นะผม เก่งนะเนี่ย โอเคครับ Flesh Eater Courts ก็ประมาณนี้ฮะ ถ้าเป็น Spearhead ก็จะมีตามหน้ากล่องเลย แล้วก็ได้เรื่องของ Noble Deed Feeding Frenzy Summon Royal Object มีอะไรหายไปอ่ะ อ๋อไอ้ท่านี้ Muster Guard น่าจะหายไป นี่ เออ Muster Guard หายไปครับผม มันจะเล็กลงมาหน่อย แล้วก็ Morbheg Knight ความสามารถมัน Spearhead อ่ะ ของจริงน่าจะเก่งกว่านี้นะฮะ ชาร์จแล้วบวก damage หนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่ง Predator Pulse Retreat แล้วชาร์จได้ แล้วก็ retreat ปุ๊บจะไม่โดน mortal damage จากการ retreat ด้วยครับ ก็คือถอยชาร์จได้เลย ดูดีทีเดียวอันนี้ โอเคครับ Flesh Eater Courts ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์กับคนที่จะเล่นทัพนี้ สงสัยอะไรก็ถามได้ในคอมเมนต์ครับผม เดี๋ยวจะรีบมาตอบสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ